มองมุมบวก
คุณผู้ชมครับ เราทุกคนต่างเคยได้ยินเรื่องราวของพลังงานทดแทนไบโอดีเซล ในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา ซึ่งเริ่มต้นขึ้นในปีพุทธศักราช 2528 โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานทุนวิจัยเริ่มต้นเป็นเงินจำนวน 925,500 บาทเท่านั้นครับ ปัจจุบันได้มีการขยายพระราชดำริสู่ชุมชน ด้วยการสนับสนุนให้มีการผลิตไบโอดีเซลชุมชนสำหรับใช้กับเครื่องยนต์ทางการเกษตร เป็นเวลากว่า 10 ปีมาแล้วที่วิสาหกิจชุมชนยะลาไบโอดีเซล น้อมนำหลักการของพระองค์มาต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพ และภาคภูมิใจที่จะบอกกับทุกคนว่า นี่คือมรดกที่พ่อมอบไว้ให้ครับ
อันนี้เป็นมรดกของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านเนี่ยมอบมรดกไว้ 4,000 กว่าโครงการ แต่ผมเอง หรือทีมงานเราเองเอาแค่มรดกพระองค์ท่านหนึ่งมรดกเท่านั้นที่เราทำจริง แล้วเราก็สามารถที่จะไปสร้างงานและก็ช่วยเหลือ หรือเป็นเสาหลักให้กับคนอื่นๆได้อีกตั้งหลายพันคน เราเชื่อว่าพระองค์นะทำทุกเรื่องเกิดประโยชน์ต่อแผ่นดินทั้งนั้น ต่อเกิดประโยชน์ ต่อราษฎรอย่างเรา และก็ไม่มีอะไรที่ถ้าเราเชื่อพ่อแล้วจะทำให้ชีวิตเราแย่ลง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการมองมุมบวกค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับมุมมองใหม่ๆ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ คุณผู้ชมคะที่จังหวัดยะลากลุ่มวิสาหกิจชุมชนยะลาไบโอดีเซล เป็นอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่เติบโตมาจากการช่วยเหลือสังคม และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไบโอดีเซลให้สอดคล้องกับความต้องการของคนในพื้นที่ค่ะ จึงทำให้ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา รายได้จากทุกผลิตภัณฑ์ได้นำไปช่วยเหลือคนด้อยโอกาสและคนพิการภายในชุมชนค่ะ และในวันนี้ค่ะรายการมองมุมบวกจึงอาสาพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของพวกเขากันค่ะ
วิสาหกิจชุมชนยะลาไบโอดีเซล ซึ่งมีคุณยศพลพัฒน์บุญนาคเป็นประธานนั้น เกิดจากความสนใจเข้าไปศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการผลิตไบโอดีเซล ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสครับ ซึ่งวัตถุดิบที่มีศักยภาพในการผลิตไบโอดีเซลในประเทศไทยนั้น มีทั้งน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว และพืชน้ำมันครับ โดยนำมาผสมกับเมทานอลหรือเอทานอลจะได้เมทิลเอสเตอร์หรือเอทิลเอสเตอร์ซึ่งก็คือไบโอดีเซลนั่นเองครับ ซึ่งแนวทางการส่งเสริมไบโอดีเซลชุมชนนั้น ต้องศึกษาก่อนว่าในพื้นที่ต่างๆ นั้นมีพืชน้ำมันชนิดใดที่จะเป็นวัตถุดิบ หรือถ้าเป็นน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว ก็สามารถทำได้ทุกพื้นที่ครับ ตำบลลำใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดยะลา คุณพลได้ตัดสินใจผลิตไบโอดีเซลจากน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว โดยคิดว่าจะเริ่มจากการรณรงค์ให้ประชาชน ลดการใช้น้ำมันทอดซ้ำ แล้วนำมาจำหน่ายให้กับทางกลุ่ม ซึ่งปรากฏว่าวิธีนี้ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าใดนัก จนกระทั่งได้รู้จักกับผู้พิการท่านหนึ่งที่มีความสนใจ อยากจะสนับสนุนให้ผู้พิการคนอื่น ๆ นั้นมีรายได้ จากการขายน้ำมันที่ใช้แล้วในพื้นที่ครับ
อันนี้ product ตัวแรกของไบโอดีเซลที่เราเรียกว่าไบโอดีเซลตามแนวเดิมทีเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเราไปมองที่โรงเรียน เราเนี่ยเป็นครูภูมิปัญญาซึ่งวิ่งตามโรงเรียนแล้วไปสอนเด็ก ให้เด็กเอาน้ำมันจากที่บ้านไปบอกแม่อย่าทานน้ำมันทอดซ้ำนะเดี๋ยวหนูเป็นมะเร็งแม่น้ำมันทอดซ้ำแม่ใส่ขวดอย่าทิ้งนะเดี๋ยวมันทำลายสิ่งแวดล้อมฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแค่การเรียนรู้ที่เด็กเนี่ยได้รับการเรียนรู้แล้วแม่เองบางทีก็คือของเขาทิ้งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็เลยไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักบังเอิญเรามาเจอคนพิการคนหนึ่งอายุประมาณสัก70แล้วตอนนี้ แกขับรถขาข้างเดียวนะแต่เอาน้ำมันมาส่งเรา แล้วเราก็มองเห็นแกแล้วเราก็ไปคุยกับแกแกชื่อแบกอเดเมื่อเราเห็นแบกอเดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาถามแบกอเดว่าในจังหวัดยะลาเนี่ยคนพิการเยอะไหมเขาให้เราไปดูที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่จังหวัด เราถึงได้รู้ว่าจังหวัดยะลาจังหวัดเดียวของเราเนี่ยเรามีคนพิการอยู่ 12,000 กว่าคนแต่หมื่นกว่าคนเนี่ยอยู่ตั้งแต่ระดับ1ถึงระดับ5แล้วแบกอเดเนี่ยเขาก็เป็นผู้ชายเป็นคนใจดีจากที่ว่าเขาเป็นคนจิตอาสาและชอบช่วยคนตัวเองก็พิการ แบกอเดได้เงินจากการเก็บน้ำมัน1แบกอเดแบกอเดก็ไปบอกอีก2แบกอเดก็กลายเป็น2แล้วก็เป็น10แล้วเป็น100แล้วเป็นพัน นี่แบกอเดก็เอาน้ำมันเข้ามาด้วยเห็นไหม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ก็คือแบกกอเดชถนอมพันธ์ที่บอก วันนี้ได้เยอะไหม อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยเนี่ยมา 2-3 ครั้ง แต่มารับน้ำมันนี่แล้วเอาน้ำมันไบโอดอมไปขายต่อด้วย ก็มีรายได้ทั้งไปและกลับ
คุณผู้ชมครับ พูดถึงแบกอเดก็มาพอดีเลยครับ เป็นคุณลุงที่ดูไม่เหมือนผู้พิการจริง ๆ เลยครับ วันนี้เหมือนเช่นเคย แบกอเดกับภรรยาได้นำน้ำมันที่ใช้แล้ว ที่ตระเวนรับซื้อมาจากผู้พิการท่านอื่น ๆ มาขายให้กับวิสาหกิจชุมชนครับ ซึ่งนอกจากแบจะได้เงินค่าขายน้ำมันแล้ว ในวันนี้แบยังต้องการที่จะนำผลิตภัณฑ์ของกลุ่มไปจำหน่ายอีกด้วย ซึ่งทางวิสาหกิจชุมชนยะลาไบโอดีเซล สามารถผลิตน้ำมันไบโอดีเซลหรือน้ำมัน B100 ได้ประมาณ 1-2,000 ลิตรต่อวัน โดยขายให้กับสมาชิกได้ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด สามารถช่วยให้สมาชิกลดต้นทุนทางการเกษตร และสนับสนุนให้ใช้เชื้อเพลิงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ แต่เนื่องจากในพื้นที่จังหวัดยะลา มีการใช้เครื่องยนต์ทางการเกษตรน้อย เมื่อเทียบกับพื้นที่อื่น ๆ ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนยะลาไบโอดีเซล จึงได้ต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์นอกเหนือจากการจำหน่ายน้ำมันไบโอดีเซล B100 ที่ใช้สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลที่ใช้ในการเกษตร เพิ่มขึ้นมาอีก 3 ชนิดครับ ได้แก่น้ำมันที่ใช้กับโซ่เลื่อยยนต์ น้ำมันที่ใช้กับโต๊ะเลื่อย และน้ำยาเคลือบเงาล้อรถครับ เป็นการเพิ่มรายได้นอกเหนือจากการจำหน่ายน้ำมันไบโอดีเซลเพียงอย่างเดียว ซึ่งทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนยะลาไบโอดีเซล ยังคงมีความต้องการน้ำมันที่ใช้แล้ว มาเป็นวัตถุดิบตั้งต้นอีกปริมาณมากครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับวิสาหกิจชุมชนยะลาไบโอดีเซล พวกเขาไม่ได้มีความกังวลในการทำการตลาดเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ค่ะ เพราะพวกเขามีความเชื่อมั่นในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ไบโอดีเซลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และผู้ใช้สามารถเปิดใจยอมรับได้ง่ายค่ะ แต่สิ่งที่ยากกลับเป็นการหาวัตถุดิบ ซึ่งเป็นน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว เข้ามาสู่กระบวนการการผลิตนั่นเองค่ะ
จากประสบการณ์ 10 ปีที่ผ่านมาพบว่าการสร้างเครือข่ายโดยการให้สมาชิกเข้าถึงครัวเรือนและชุมชนต่างๆ เป็นวิธีที่ได้ผลมากกว่าการที่จะรอให้ประชาชนนั้น เก็บน้ำมันมาขายเองครับ ซึ่งสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนยะลาไบโอดีเซล80%เป็นผู้พิการครับ
ผมมองแล้วเนี่ยน้ำมันทอดซ้ำเนี่ยที่อยู่ที่บ้านเราจังหวัดยะลาจังหวัดเดียวเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ 800,000 ถึงล้านลิตร แต่เรายังได้ไม่ถึงแสนลิตรเลย ไอ้นี่คือสิ่งที่เราอยากให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ลงมาช่วยเราหน่อยเพราะเราได้มาถึง 10% ถ้าเราเก็บน้ำมันได้เป็นล้านลิตรสามารถที่จะไปช่วยกองทุนคนพิการช่วยกองทุน การศึกษาช่วยกองทุนอะไรหลายๆเรื่องโดยผ่านมูลนิธิเราไม่กังวลเรื่องตลาดเลย เรากังวลแต่วัตถุดิบว่ามันจะไม่พอ เครือข่ายของเราเนี่ยมีประมาณเกือบ 2,000 คน เราก็ให้เครือข่ายเอาน้ำมัน ไก่ทอดที่เก็บมาแล้วมีรายได้แล้ว1รอบแล้วเอาน้ำมันไบโอดอปเนี่ยไปทำตลาดในหมู่บ้านตัวเองอีกก็ทำให้เขาได้มีรายได้2รอบมันทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่า น้ำมัน1ตัวเนี่ยมันสามารถไปช่องทางไหนก็ได้ที่เขามีน้ำมันใช้คือช่องทางแรกเลยที่สมาชิกของวิสาหกิจชุมชนได้ก็คือไปจัดเก็บน้ำมันตามชุมชนของตัวเองแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้มาที่พอน้ำมันมาที่เราเขาก็มีเป็นรายได้ แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นการร่วมกันในเรื่องของผลกำไรที่ตอบได้จากการประกอบกิจการครับ
นายกอเดชหรือแบกอเดเป็นผู้พิการที่ไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตา และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้พิการท่านอื่นๆในจังหวัดยะลาอีกด้วยครับ โดยแบต้องการให้ผู้พิการที่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ลุกขึ้นมาทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง มากกว่าที่จะรอรับความช่วยเหลือ หรือความสงสารจากผู้อื่น เมื่อได้มาพบกับคุณพล จึงไม่รีรอที่จะอาสามาเป็นผู้ประสานงานให้กับผู้พิการคนอื่นๆในจังหวัดยะลาได้เข้าถึงโอกาสในการทำงานนี้ครับ
ผมก็เรียกผู้พิการมา แต่ว่าต้องทำจริง แต่ว่าตอนแรกนั้นก็อะไรก็เรียกได้น้อยอ่ะเพราะชาวบ้านก็ยังไม่รู้อ่ะผมก็อยู่บอกสมาชิกผู้พิการว่าต้องอดทนหน่อย จะได้เยอะได้น้อย มันไม่ใช่อยู่ที่เราต้องอยู่ที่ชาวบ้านเขาเก็บหรือจะไม่เก็บ ปรึกษากับพี่พลว่าต้องเรียกอสมมาประชุม เพราะว่าอสมนี่เป็นตัวช่วยเยอะเพราะอสมเขาต้องลงพื้นที่ ทีนี้ถ้าอสมเขาไปบอกชาวบ้านนั่นใช่ไหมทีนี้ตอนนี้ก็ขยายไปจังหวัดนราธิวาสและก็ปัตตานีครับปัตตานีนั่นก็ไปอำเภอหนองจิกครับอำเภอหนองจิกนี่ ไปเก็บวันนึงนะได้ประมาณ400 กิโล ที่จังหวัดนราธิวาสอำเภอรือเสาะแล้วก็อำเภอยี่งอก็มันคือแบบว่าถ้าว่าคุ้มไม่คุ้มก็มันอะไรเขาเรียกต้องทำครับ เพราะว่าถ้าว่าเฉพาะครอบครัวผมนั้นนะอยู่ได้แต่สงสารพวกสมาชิกอีกอ่ะมันกำไรก็ มันได้ไม่กี่บาทแต่ว่ามันจำเป็นต้องไป เพราะว่าผู้พิการพอก็ซื้อมาตั้งปั๊บเงินที่จะซื้อของใหม่นั้นไม่มีแล้ว
นอกจากเครือข่ายสมาชิกผู้พิการจะมีช่องทางในการประกอบอาชีพแล้ว วิสาหกิจชุมชนยะลาไบโอดีเซลยังร่วมกับอสม.และผู้นำชุมชนในการสร้างความตระหนักรู้ถึงการดูแลสุขภาพด้วยการรณรงค์ให้ประชาชนไม่ใช้น้ำมันทอดซ้ำหลายๆ ครั้งอำนวยความสะดวกให้สามารถนำน้ำมันที่ใช้แล้วมาทิ้งรวมกันในจุดเดียวซึ่งก็คือที่วัดนี่เองครับ
น้ำมันเนี่ยก็จะทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ถึงทีนี้ก็เห็นว่าโครงการนี้คือสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนด้วยน้ำมันเนี่ยชาวบ้านเนี่ยประชาชนเนี่ย ในหมู่บ้านเอามาทิ้ง เราก็ได้ว่าเนี่ยเอามาให้กับมอบที่วัดเพื่อเป็นกิจกรรมในการส่งเสริมว่ามีค่าวัสดุไฟฟ้าเพื่อจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ ได้พูดคุยกันนะในส่วนตรงนี้ว่า น้ำมันตัวนี้เราสามารถที่ว่าคือทางมูลนิธิเนี่ยเขาสามารถที่ว่าเอาไปผลิตเพื่อเกิดประโยชน์นะ ก็เขาเริ่มเข้าใจประชาชนชาวบ้านเขาเริ่มเข้าใจ แต่วัดเนี่ยคือมันเป็นจุดศูนย์รวม นะครับจุดศูนย์รวมกึ่งกลางพอมีกิจกรรมมีงานวัดมีอะไรเนี่ยใช้น้ำมันเนี่ยเลยเอาตรงนั้นแหละมาเป็นประโยชน์ก่อน แล้วทางชาวบ้านในส่วนที่ก็ต่างๆ ที่ว่าในหมู่บ้านเนี่ยเขาเห็นเขาเลยก็เอามา เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับวัดในโอกาสต่อไปเนี่ย คือทางเราเนี่ย อาจจะ หาบุคลากรเพื่อไปจัดเก็บแต่ละรายเดือนของ ในตามหมู่บ้านนะครับแต่ตอนนี้คือเป็นจุดเริ่มแรก
เพราะการสร้างความเข้าใจเป็นอะไรที่ยากมาก การทำงานน่ะง่ายหรอก แต่งานที่สร้างความเข้าใจหรืองานที่ไปเปลี่ยนคน งานเราคือการเปลี่ยนคนจากน้ำมันทอดทิ้ง แต่ตอนนี้น้ำมันเราไม่ทอดทิ้ง น้ำมันเราช่วยคน น้ำมันเราช่วยสิ่งแวดล้อมน้ำมันเราช่วยหลายๆเรื่องถ้าเราทำกับวัดเนี่ยกับวัดเราจะเรียกน้ำมันบุญ เป็นน้ำมันบุญที่ทำกับข้าวแล้วน้ำมันใส่ขวดแล้วก็มาทอดผ้าป่าหรือมารวมไว้ที่วัดก็จะกลายเป็นค่าน้ำค่าไฟวัดน้ำมันศาลเจ้าเองที่น้ำมันศาลเจ้าที่สงขลาศาลเจ้าหลักเมืองสงขลาเขาก็มอบให้กับเรา แล้วเราก็เอาน้ำมันนั้น มาเพื่อที่จะมาจัดเข้าสู่มูลนิธิแล้วก็แบ่งปันไปยังที่ต่างๆแล้วเราก็เอาส่วนหนึ่งกลับไปทำบุญ กับที่ศาลเจ้า
คุณผู้ชมค่ะแม้ว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีบริบทที่ไม่สอดคล้องกับการใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันไบโอดีเซลเพราะยังไม่มีอุตสาหกรรมในพื้นที่ที่ใช้น้ำมันไบโอดีเซลมากนักแต่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนยะลาไบโอดีเซลก็ยังที่จะสามารถพัฒนาธุรกิจของเขามาได้โดยตลอดค่ะซึ่งในปัจจุบันนี้ค่ะได้มีโครงการฝึกอาชีพระยะสั้นร่วมกับสถานศึกษาโดยอาศัยแนวคิดว่านำมรดกที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านมอบให้แก่ประชาชนมาเผยแพร่เพื่อให้น้องๆเยาวชนสามารถนำไปประกอบอาชีพโดยเริ่มต้นจากจุดเล็กๆนั่นก็คือในครัวเรือนนั่นเองค่ะ
จริงๆที่เราเนี่ยเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ แล้วเราเนี่ยบังเอิญว่า เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยทางมหาลัยราชภัฏยะลาเขามีการประสานงานติดต่อมาที่เราในเรื่องของการสอนนักศึกษาที่จะจบ และยังไม่จบก็แล้วแต่ให้มีการเรียนหลักสูตรระยะสั้น แล้วก็ปีการศึกษานี้จะมีนักศึกษาเข้ามาเรียนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ500คน แต่ของเราเนี่ยมันอยู่ที่ว่า คือของเราเนี่ยเรามามองว่าขณะที่น้องนักศึกษามาเรียนก็สามารถจะมีรายได้กลับบ้านได้ มีรายได้ระหว่างเรียนมันเป็นหลักสูตรที่ง่ายๆแค่น้ำมันตามบ้านของลูกของทีมของนักศึกษาเองเนี่ยแค่บอกที่บ้านอย่าทิ้งแล้วเก็บมาแล้วมาแลกเป็นเงิน อันนี้เป็นที่แรกที่เราสอนในรูปแบบอย่างนี้ แล้วก็มีน้องๆทยอยสมัครมาก็หลายคน ก็เริ่มที่จะมาเห็นว่า อย่างน้อยเราก็มีเด็กอีก500คน จากมหาลัยได้มาบอกว่างานพ่อเป็นยังไงแล้วก็ทำงานพ่อแล้วน้องจะได้อะไร อยู่ที่ไหนน้องก็สามารถนั่นได้ไม่ต้องใช้เวลาเรียน4 ปี
เมื่อกิจการของวิสาหกิจชุมชนยะลาไบโอดีเซลดำเนินมาจนถึงปีที่ 8 ในปีพ.ศ. 2560 ซึ่งมีสมาชิกเป็นผู้พิการอยู่กว่า 2,000 คน คุณพลตัดสินใจจดทะเบียนมูลนิธิภูมิพลังปั่นน้ำใจไบโอดีเซลขึ้น เพื่อช่วยเหลือผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งคุณพลเชื่อว่านี่คือแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ทำให้วิสาหกิจชุมชนยะลาไบโอดีเซลยังคงยืนหยัดมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับ
ใช่ไหม ครับดูสติกเกอร์ก็รู้แล้วรุ่นแรก อ่ะเชิญ
ปกติแบร์มาส่งทุกวันไหมคะ
มาทุกวันไม่ปกติ 3 วัน อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยเนี่ยมา 2-3 ครั้ง แต่
ก็ผมก็พาพี่พลลงพื้นที่ว่าคนนี้จะช่วยเหลือสมควรจะช่วยเหลือไหมส่วนมากบางคน เกิดโรคมาพิการตั้งแต่กำเนิดจนอายุ 22 ปีห้องน้ำไม่มีส้วมไม่มีผมพาพี่พลไปดูเลยเวลาจะไปถ่ายทุกโทษนะครับต้องพาจอบครับเข้าป่ายางพี่พลก็ถ้าว่าตามหมู่บ้านแกก็ให้ผมจัดการเลยที่เราจะช่วยถ้าว่าเขามาเป็นสมาชิกที่ว่าเขาเก็บน้ำมันนั่นน่ะจะอะไรก็เรียกกระตุ้นความรู้สึกความ ช่วยเหลือคนอื่นมั่งคือแบบที่ว่าพอแล้วเขาขายน้ำมันมาให้ผมผมก็มาส่งที่กลุ่มกลุ่มก็ทำเป็นไบโอดีเซลหรือว่าเป็นน้ำมันนี้ แกลลอนหนึ่งแกลลอนหนึ่ง5 ลิตรผมไปขายส่ง125ทีนี้พี่พลเขาดึงแกลลอนละ1 บาทเข้ากลุ่มมูลนิธิทีนี้มูลนิธิพับนี้ก็ช่วยเหลือคนพิการไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือว่าไม่เป็นสมาชิก
อันนี้เป็นมรดกของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านเนี่ยมอบมรดกไว้ 4,000 กว่าโครงการ แต่ผมเอง หรือทีมงานเราเองเอาแค่มรดกพระองค์ท่านหนึ่งมรดกเท่านั้นที่เราทำจริง แล้วเราก็สามารถที่จะไปสร้างงานและก็ช่วยเหลือ หรือเป็นเสาหลักให้กับคนอื่นๆได้อีกตั้งหลายพันคน คือการทำไบโอดีเซลเนี่ยจริงๆก็ทำไม่ยากเพราะเราชอบ แต่มันจะยากสำหรับคนที่ไม่ชอบ แต่ถ้าไม่มีพ่อเราคิดไม่ได้หรอก ถ้าไม่พ่อไม่คิดมาก่อน เพราะเรามีต้นแบบมีตัวอย่างคือพระองค์ท่าน เราเชื่อว่าพระองค์นะทำทุกเรื่องเกิดประโยชน์ต่อแผ่นดินทั้งนั้น เกิดประโยชน์ต่อราษฎรอย่างเรา และก็ไม่มีอะไรที่ถ้าเราเชื่อพ่อแล้วจะทำให้ชีวิตเราแย่ลง ถึงแม้ว่า บางครั้งบริบทพื้นที่เราไบโอดีเซลมันไม่ใช่ แต่บริบทพื้นที่เราเนี่ยมันก็สามารถจะไปแอปพูฟน้ำมันไบโอดีเซลไปเป็นอะไรอย่างอื่นเพื่อให้เราอยู่ได้ แต่ผมเชื่อว่าถ้าไบโอดีเซลไปอยู่ที่ เชียงใหม่ ไปอยู่ที่ อีสาน เพราะการเกษตรเขาเยอะมาก แล้วราคาแค่ต่ำกว่า น้ำมันที่ปั๊มสัก1 บาท มันก็สามารถที่จะเห็นตัวเลขถึงความแตกต่างครับ แต่เราก็ยังอยู่ได้ เราอยู่ได้เราก็ยังใช้อยู่ เราใช้แล้วยังมีลูกค้าเก่าๆที่เขายังใช้ของเรา เพราะเขาใช้คำว่าน้ำมันในหลวง เขาบอกน้ำมันในหลวงมีไหม น้ำมันในหลวงมีไหม ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทำอะไรเราก็จะเห็นว่ามันเหมือนกับว่า คือพระองค์อยู่ในใจ ถูกไหม ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ หรือเป็นสัญลักษณ์ว่าเราบอกได้เลยว่าเรารักพระองค์แค่ไหน เราก็มีแค่
คุณผู้ชมคะแม้ว่าอุปสรรคจะมากมายแค่ไหน แต่พวกเขาก็ไม่เคยย่อท้อค่ะ ยังคงมุ่งมั่นดำเนินธุรกิจไปพร้อมๆ กับการสร้างความเข้าใจให้กับประชาชน ในการไม่ใช้น้ำมันที่ทอดซ้ำค่ะ และยังจัดกิจกรรมที่มีส่วนร่วมระหว่างวัดและชุมชน เพื่อให้ประชาชนนั้นได้ตระหนักถึงการดูแลสุขภาพของตนเอง และรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ ด้วยการนำน้ำมันพืชเก่าๆที่ไม่ได้ใช้นำมาบริจาคให้กับจุดต่างๆ นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่คือเรื่องราวดีๆ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ พบกับรายการมองมุมบวกในครั้งหน้าทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้เวลา 8:30 น.ถึง 8:55 น.ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
มองมุมบวก